บอกแล้วนะคะว่าวอลเลย์บอลในฤดูกาลนี้พลิกผันเยอะมาก มีน้ำตาไปตามๆกันเลยค่ะ ในแต่ละลีก เมื่อวานนะคะ ใครได้ดูไทยแลนด์ลีกคู่ซูพรีมนะคะ แข่งกับนครราชสีมา ในฤดูกาลที่แล้ว 2021-2022 ผู้ชนะเลิศได้แก่ไดมอนด์ฟูดอันดับ 2 ได้แก่ซูพรีม และอันดับ 3 นครราชสีมาค่ะ แต่ในฤดูกาลนี้พลิกผันจริงๆ เมื่อวานนครราชสีมานะคะ ชนะซูพรีมไปแบบ3-0 เซตเหนาะๆเลยทำให้สโมสรซูพรีมนะคะ ต้องตกไปชิงอันดับที่ 2 กับขอนแก่นสตาร์และสโมสรนครราชสีมาต้องไปชิงชนะเลิศกับไดมอนด์ฟู้ดค่ะ ถ้าจะพูดตรงๆในฤดูกาลนี้นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลอย่างที่บอกถ้าเราเปรียบเทียบในฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลก่อนหน้าซูพรีมก็จะโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่มารอบนี้ก็ดีค่ะ ดีตามมาตรฐาน แต่ต้องพูดว่านครราชสีมาก็คือมาเหนือจริงๆ นครราชสีมาต้องยอมรับในด้านเกมรับเลย และตัวบุกของผู้เล่นต่างชาติกับแมทธิวและแอลลี่ทำได้ดีจริงๆ ยกนิ้วให้นะคะ ส่วนซูพรีมทิพยะนะคะ ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของตนเองนะคะ มีตัวเก่าๆปลื้มจิตมาริกา โอ้โหเปียนุชคือตัวเก่าๆจริงๆนะคะ และได้เสริมผู้เล่นต่างชาติอย่างบาซ่า และเชอร์เวิร์นหานนะคะ สาวน้อยวัย 22 ต้องบอกว่าก็อาจจะมีช่วงเวลาที่คลุกคลิกกันเล็กน้อยนะคะสำหรับซูพรีมทิพยะ เมื่อซูพรีมทิพยะนะคะ แพ้นครราชสีมาต้องตกไปแข่งกับขอนแก่นสตาร์วีซีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าขอนแก่นก็มีผู้เล่นดาวรุ่งแบบตัวโหดๆที่ถูกยืมตัวมาจากแซลมิง RSU เยอะมาก ก็ต้องรอดูนะคะว่าซูพรีมกับขอนแก่นใครจะได้อันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 รองลงไปค่ะ ส่วนนครราชสีมานะคะ พี่ออนอุมาต้องไปชิงกับไดมอนด์ฟูดโอ้โหชิงกับมือเซตระดับโลกอย่างนุสราต้อมคำนะคะ รอลุ้นอย่างเมามันนะคะ ในรอบชิงวันอาทิตย์สำหรับรอบชิงชนะเลิศอันดับ 1 แล้วนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิเวลา 17 นาฬิกาว่า จะพลิกผันไหม หรือจะเป็นไปตามคาดเหมือนเดิมในฤดูกาลที่แล้ว โอ้โห ปีนี้ต้องรอลุ้นค่ะ อย่างเมื่อวานนะคะที่ซูพรีมแพ้นครราชสีมานะคะ เราก็ได้เห็นน้ำตาของนักตบค่ะ อย่างน้องใบเตยณัฐิมา อย่างลิเบโรตัวเก่าปียนุชแป้นน้อยนะคะ และอีกหลายท่านด้วย เข้าใจซูพรีมเลยนะคะ เพราะว่าพี่หน่องปลื้มจิตถิ่นขาวก็ได้พูดไว้นะคะว่าตนเองไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อจะแข่งในวันพรุ่งนี้หรือว่าแข่งในวันนี้ค่ะที่เป็นรอบรองชนะเลิศอันดับที่ 3 อย่างที่บอกซูพรีมก็ มั่นใจนะคะว่าตนจะได้เข้าไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ เอาละค่ะ มันมาถึงขนาดนี้แล้วค่ะ ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะ ให้ซูพรีมทิพยะนะคะ แข่งกับขอนแก่นสตาร์วีซีและไดมอนด์ฟู้ดแข่งกับนครราชสีมานะคะ รอลุ้นค่ะ สนุกจริงๆ รอบนี้นัดนี้ในฤดูกาลนี้ ขอถามสโมสรในดวงใจของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยหน่อยค่ะ ในช่องของแอดว่าเชียร์ใคร ทุกคนคิดว่าใครจะชนะซูพรีมจะชนะขอนแก่นได้อันดับที่ 3 ไหม และอันดับที่ 1ไดมอนด์ฟู้ดจะชนะนครราชสีมาไหม หรือรอบนี้จะพลิกผัน ใครจะได้แชมป์วอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นี้ อยากให้แฟนๆ ที่อยู่ใกล้และเดินทางไปได้นะคะ ไปดูข้างสนามที่เดอะมอลล์บางกะปิเลย ส่วนใครดูไม่ได้นะคะ ถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน True ID โหลดแอป True ID มาเข้าหัวข้อวอลเลย์บอลนะคะ ส่วนใครที่มีกล่อง True ทางทีวีอยู่ที่บ้านแล้ว เปิดทางทีวีดูวอลเลย์บอลได้เลยค่ะ วันนี้รอบรองชนะเลิศอันดับ 3 และอันดับ 4 นะคะ มารอลุ้นกันว่าใครจะได้เวลา 17 นาฬิกานะคะ 5 โมงเย็น ส่วนนัดชิงวันอาทิตย์ก็ 17 นาฬิกาเหมือนกันนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลเชียร์ใครคะ สโมสรไหนอยู่ในดวงใจของคุณ นักกีฬาคนไหนในไทยแลนด์ลีกอยู่ในดวงใจของคุณ เมนเล่าสู่กันฟังกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยไทยแลนด์ลีกนี้ด้วยค่ะ